Happy Birthday นะ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของจ๋าน้องสาวลุงโจครับ โจเลยถามจ๋าว่าจะจัดงานที่บ้านไหมเดี๋ยวจะทำอาหารอร่อยๆให้กิน และสิ่งที่จ๋าตอบลุงโจก็คือเขาอยากไปบริจาคของให้เด็กกำพร้า ครอบครัวของเราตัดสินใจมาที่วัดถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรี วัดนี้จะมีเด็กๆอยู่ในการดูแลทั้งหมด 250 คน และคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆในทุกๆ เดือน เหตุผลที่จ๋าอยากจะสนับสนุนวัดนี้เพราะว่าเจ้าอาวาสเนี่ยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด ในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆ นอกจากเด็กๆที่โรงเรียนวัดถ้ำตะโกยังมีสามเณรอีกมากมายที่หลวงพ่อต้องคอยดูแล ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอาหารกลางวันนะครับ น้องๆ น่ารักแล้วก็เป็นระเบียบมากๆ นอกจากข้าวของเครื่องใช้ที่จ๋าเอามาบริจาคแล้วนะครับ ยังให้ข้าวหอมมะลิอย่างดีให้เด็กๆกินด้วย เวลากินข้าวจะได้กินข้าวนิ่มๆ อร่อยๆ ในแต่ละเดือนเนี่ยใช้ข้าวสารเยอะมากๆจ๋ากับพี่สิงห์หลานชายลุงโจเริ่มหิวนะครับเลยมากินข้าวกับน้องๆด้วยเลย ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่เอามาบริจาคในวันนี้จะเป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ อุปกรณ์การเรียนของใช้ของเล่นต่างๆ ก็แยกเฉพาะผู้หญิงผู้ชายให้ด้วย สิ่งที่เซอร์ไพรส์ลุงโจมากๆคือตอนที่จ๋าถามเด็กๆว่าอยากได้อะไร เด็กๆ อยากได้ไม้แขวนเสื้อครับทุกคน กลับมาถึงกรุงเทพก็ไม่รอช้านะครับจ๋าก็ให้เลขาเนี่ยส่งไม้แขวนเสื้อไปให้เด็กๆถึงที่เลย เด็กที่วัดนี้ค่อนข้างที่จะยากจนนะครับแล้วก็ด้อยโอกาสบางคนก็จะเป็นเด็กกำพร้าน่าสงสารน้องๆมากๆ หลังจากที่ให้ขนมกับของเล่นน้องๆเสร็จแล้วจ๋าก็มาอวยพรน้องๆ ให้เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนโตมาจะได้เป็นผู้ใหญ่ที่มีอนาคตที่ดีลุงโจขอให้ผลบุญครั้งนี้ส่งไปถึงทุกๆ คนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับและกราบขอบคุณทุกๆ คนที่รักและเอ็นดูน้องสาวลุงโจคนนี้มาตลอดลุงโจภูมิใจในตัวจ๋าน้องสาวคนนี้มากๆ ถ้าเจมีชีวิตอยู่เจก็คงพูดแบบนี้เหมือนกัน รักเธอนะ ดวงใจพิจิตรอัมพล